การที่เราได้ มีแนวร่วมก็คือช้างนี่ถือว่าเป็นกำลังให้กับการทำแนวกันไฟป่าในชั้นดี เพราะว่า บางพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ถ้ามีไม้ใหญ่แล้วก็เป็นไม้ยืนต้น ที่มันผุแล้วก็เวลามันล้มลงเนี่ยเวลาไฟป่ามาเนี่ย ท่อนไม้ใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี แล้วก็กลายเป็นควันที่มันสุมอยู่นั่นในหลายวัน แล้วก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าช้างเนี่ยจะเป็น สัตว์ที่มีพละกำลังก็คือสามารถที่จะโยกย้าย ต้นไม้ใหญ่ๆที่มันผุ ให้ออกจากวิถีของไฟป่าให้ได้ ก็คืออาศัยว่าอาศัยพละกำลังของช้างนะใช้พละกำลังของช้างให้เกิดประโยชน์ กับการทำแนวกันไฟครับ ก็ต้อง ขอบคุณ พายพายวาเลนไทน์สังกัด วังช้างอยุธยาและพะเนียด แล้วก็อีกสองเชือกนี้ก็เป็นแม่แสนเดือนกับพายแสนแชมป์ ซึ่งก็ ก็ขอให้เขาได้ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม ครับ แล้วก็ป่าพื้นนี้เนี่ยก็ยังมีสัตว์ป่าอยู่ค่อนข้างจะมาก หมูป่าก็ เป็นร้อยๆตัว แล้วก็ไก่ป่าด้วยก็เยอะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็มีมากอยู่ ดังนั้นก็เลยมองว่าอาการที่เราได้ออกมาช่วยกันคนละไม้คนละมือเนี่ย การทำแนวกันไฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ อีกขั้นตอนหนึ่ง เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการทำแนว